อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูมดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิทานเรื่องที่ 7 เมื่อพระเจ้าตรีวิกรมเสนเดินกลับมายังต้นอโศก ก็คว้าเอาซากศพพาดบ่า แล้วเสด็จกลับมาทางเดิม แล้วเวตาลก็กล่าวขึ้นอีกว่า
โอ้ราชาจงฟังหน่อย ข้าจะเล่านิทานสนุกสนุกถวายท่านอีกสักเรื่อง จะได้คลายความเหนื่อยของท่านลงบ้าง ในอดีตกาล มีเมืองแห่งหนึ่ง มีชื่อว่า นครตามระริปติ มีกษัตริย์ปกครองนามว่า พระเจ้าจันทสิงห์ ทรงเป็นกษัตริย์ที่มีความกล้าหาญ ได้ปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็นมาโดยตลอด ต่อมา ได้มีราชบุตรยากจนผู้หนึ่งนามว่า สัตวศีล ได้ถวายตัวเพื่อเป็นข้ารับใช้ ด้วยความสงสาร พระองค์จึงได้รับไว้ เวลาผ่านไป สัตวศีลเกิดความน้อยใจที่ตนทำงานให้มานาน แต่กลับไม่เคยได้รางวัลตอบแทนแม้แต่ครั้งเดียว พร้อมกับเห็นใจข้าบริวารของเขาเองที่ต้องขัดสน เช่นเดียวกับตนเอง ในกาลต่อมา พระเจ้าจันทสิงห์ได้เสด็จออกล่าสัตว์ป่า โดยมีสัตวศีลพร้อมข้าราชบริพารตามเสด็จ ขณะขบวนกำลังเดินทางอยู่นั้น มีหมูป่าตัวหนึ่ง ได้วิ่งตัดหน้าขบวนไป พระองค์ควบม้าติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนถึงบริเวณป่ารกชัฏ หมูป่าตนนั้นก็ได้อันตรธานหายไป รู้ตัวอีกทีก็ทรงหลงกับข้าราชบริพารคนอื่นๆ มีแต่สัตวศีลเพียงคนเดียวที่ตามมาทัน เมื่อตามหาหมูป่าไม่พบ ด้วยความเหนื่อยอ่อนพระองค์จึงทรงนั่งพักลงณที่นั้น และให้สัตวศีลหาแหล่งน้ำเพื่อคลายความกระหาย สัตวศีลรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเพื่อมองหาแหล่งน้ำ เมื่อพบแล้วก็ปีนกลับลงมากราบทูล ไม่นานเขาก็พาพระราชามาถึงยังแม่น้ำ พระราชาทรงสรงน้ำในลำธารและปล่อยม้าให้ลงอาบน้ำเกลือกลิ้งในลำธารจนพอใจ เมื่อพระองค์สรงน้ำเสร็จแล้ว สัตวศีลก็ได้ถวายมะขามป้อมแก่พระราชา พระราชาทรงถามว่าเขานำมาจากไหน เขาจึงตอบว่า
ข้าพระองค์ได้เสวยผลไม้นี้มาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว ข้าพระองค์ได้ถวายงานต่อพระองค์ด้วยความจงรักภักดี แต่พระองค์ไม่ได้ประทานอะไรแก่ข้าพระองค์เลย จำต้องยังชีพด้วยผลไม้แบบนี้มานานแล้ว
นี่ข้ามองข้ามทุกสุขของพวกเจ้าได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เมื่อพระเจ้าจันทสิงห์ทรงพักผ่อนจนหายเหน็ดเหนื่อยแล้ว สัตวศีลจึงได้นำทางกลับพระนคร ด้วยความจงรักภักดีนี้เอง พระเจ้าจันทสิงห์จึงได้ประทานทรัพย์สินมีค่าให้แก่สัตวศีลอย่างมากมาย จนเขากลายเป็นคนร่ำรวย แต่กระนั้นก็ยังปรนนิบัติพระราชาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เวลาผ่านไป พระเจ้าจันทสิงห์ได้มีรับสั่งให้สัตวศีลเดินทางไปสู่ขอพระธิดาแห่งเกาะลังกา ในระหว่างเรือแล่นอยู่กลางทะเลนั้น ก็ได้มีธงทองคำผุดขึ้นสูงจนเสียดฟ้า ทันใดนั้นเองก็เกิดพายุซัดกระหน่ำบังคับเรือให้แล่นเข้าสู่ใจกลางที่ธงปักอยู่ตรงนั้น ผู้คนบนเรือต่างหวีดร้องขอให้พระราชาช่วย แต่สัตวศีลผู้กล้าหาญได้คว้าดาบกระโดดลงน้ำตรงเข้าไปหาธงทองคำเพื่อหาสาเหตุ เรือลำนั้นถูกกระแสคลื่นพัดจนจมหายไป ส่วนสัตวศีลนั้นจมลงไปยังก้นทะเล เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในพระราชวังแห่งหนึ่ง ที่ถูกประดับตกแต่งด้วยทองคำ มีทะเลสาบที่มีน้ำใสราวกับกระจก กลางทะเลสาบเป็นที่ตั้งของเทวาลัยพระแม่ทุรคา สัตวศีลจึงได้เข้าไปสักการะ ในขณะที่จิตใจยังคงสับสนว่า นี่คือความฝันหรือความจริง ในระหว่างนั้นก็มีเทพอัปสรตนหนึ่งเข้ามาสักการะพระเทวี ความงามของนางทำให้สัตวศีลหลงไหลเป็นยิ่งนัก เมื่อนางสักการะเสร็จ เขาก็ได้แอบสะกดรอยตามไป จนมาถึงนครแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความงดงามไม่แพ้นครแห่งแรก นางได้เดินทางเข้าไปในอุทยาน และนั่งลงบนแท่นทอง สัตวศีลจึงได้แสดงตนพร้อมนั่งลงเคียงข้าง จ้องมองใบหน้าที่งดงามของนางอย่างลุ่มหลง จนนางยิ้มให้แล้วกล่าวว่า
ท่านคืออาคันตุกะของข้า เชิญท่านไปอาบน้ำให้สบายตัว แล้วกลับมารับประทานอาหารเถิด
เขาได้ตามสาวใช้มายังสระน้ำ ในขณะที่เขาดำลงในสระน้ำนั้น เมื่อโผล่ขึ้นมาก็พบว่า ตนเองมาอยู่กลางอุทยานของพระเจ้าจันทสิงห์ สร้างความเสียใจแก่เขามาก เพราะเขาต้องการจากเทพอัปสรมาโดยไม่มีวันได้พบกันอีก ทหารตรวจการมาพบเขาเข้า จึงรีบไปกราบทูลให้พระเจ้าจันทสิงห์ทรงทราบ พระองค์ได้เสด็จมาถึงก็พบว่า สัตวศีลอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาเป็นยิ่งนัก จึงได้สอบถามถึงสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ สัตวศีลจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เมื่อพระองค์ได้รับทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็คิดหาทางช่วยข้ารับใช้ผู้ซื่อสัตย์คนนี้ให้สมหวัง ตอบแทนบุญคุณที่เคยช่วยพระองค์ไว้ วันรุ่งขึ้น พระราชาและสัตวศีลได้ออกเรือแล่นสู่เมืองมหัศจรรย์ เมื่อมาถึงยังกลางทะเล พบธงทองคำผุดขึ้นมากลางน้ำ สัตวศีลจึงกระโดดนำพระราชาไปก่อน ไม่ช้า ทั้งสองจึงมาถึงนครอันงดงามพร้อมกัน หลังจากทั้งสองได้เคารพพระแม่เจ้าแล้ว ก็ได้พบกับนางอัปสรตนนั้น สัตวศีลจึงรีบกล่าวว่า
นี่คือนางคนนั้น ที่ข้าคิดถึงทุกคืนวัน
แต่พระราชานั้นกลับไม่รู้สึกหลงไหลนางแม้แต่น้อย ฝ่ายนางอัปสรคิดว่า ตนควรจะไปถวายการต้อนรับอย่างดี เพราะเห็นว่าพระราชามีเกียรติสูงสุด จึงเข้าไปกล่าวทูลเชิญด้วยไมตรี แต่พระราชากลับเมินเฉย และทรงตรัสเพียงว่า พระองค์มาเพื่อเคารพพระแม่เจ้าเท่านั้น นางอัปสรจึงได้เชิญทูลพระเจ้าจันทสิงห์ไปเที่ยวชมอุทยานอันสวยงาม พระองค์ก็ได้เสด็จไปตามคำเชิญ เมื่อเที่ยวชมอุทยานแล้ว นางอัปสรได้นำไปยังตำหนักทอง พร้อมเชิญทูลให้นั่งลงบนบัลลังก์แก้ว และเล่าว่า
ข้าเป็นธิดาของอสุรกายเนมี ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้ว ข้าจึงได้ปกครองนครแฝดอันงดงามแห่งนี้ ผู้ใดได้ครอบครองทั้งสองนครนี้ จะเป็นอมตะไม่มีวันตาย ท่านเป็นคนดี มีเมตตา ข้าจะมอบนครแห่งนี้ให้ท่านครอบครอง
เมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้น ก็ทรงแย้งขึ้นว่า
สัตวศีลตั้งหากเล่าที่ควรค่าแก่การได้ครอบครอง ข้าขอสละสิทธิ์อันนี้ให้แก่สหายรักของข้า
เมื่อนางอัปสรได้ยินเช่นนั้น ก็เกิดความปีติในการตัดสินใจของพระเจ้าจันทสิงห์ นางได้น้อมรับสัตวศีลเป็นคู่ครอง จากนั้นทั้งสองได้ปกครองนครแฝดแห่งนี้ยังมีความสุขชั่วนิรันดร์ ส่วนพระเจ้าจันทสิงห์ได้เสด็จกลับนครตามระลิปติ พร้อมด้วยกระบี่ปราบสกลทิศ และผลไม้วิเศษกินแล้วจะมีอายุยืนไม่แก่ไม่ตาย ที่นางอัปสรได้มอบให้เป็นสิ่งตอบแทน นิทานของข้าจบลงแล้ว แต่ข้าอยากถามท่านว่า ใครเป็นผู้กล้าที่สุดในการกระโจนลงทะเล
คนที่กล้าที่สุด ก็คือสัตวศีล เพราะเขากระโจนลงทะเลโดยที่ไม่อาจรู้ได้เลยว่า เมื่อลงสู่ทะเลที่ปั่นป่วนเพราะพายุร้ายแล้ว จะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง ส่วนพระราชานั้นรู้แล้วว่า เมื่อลงไปในทะเลแล้วจะต้องพบกับสิ่งใดบ้าง เมื่อพระราชาตรัสดังนั้น เวตาลก็หัวเราะก้องฟ้าแล้วลอยหายไปอีกครั้ง ผู้กล้า คือผู้พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหา แม้ไม่รู้ว่าจะต้องพบเจอกับสิ่งใดบ้าง